เราจะเริ่มกล่องสุ่มกันแล้วนะคะ
อ่ามากกดตัวแรก
วงกลมสีขาวตรงกลาง
อ่ะกดเลย
ไม่ใช่อยู่
กดครั้งเดียวมั้งอะ
อ่ะ
ทำไมไม่หมุนอ่ะ
มันไม่หมุน
อาม่ากดค้างเลยอะเอาใหม่อาม่ากดทีเดียว
กดทีเดียว
เนี่ย
ฮึบเฮ้
อ่า
เอ้
รอดูรอดู
ยไม่เอานะ
คนแรกคนแรกเป็นใคร
ไม่อยากจะเป็นคนแรก ใครอ่ะ
กระจา
ชาชา
ค่ะ
อ่ะเอาเอาชื่อก่อนหรือเอาอีกชื่ออีกคนนึง
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
เอาไปคนหนึ่งรีมูฟออก
ชาชาหนึ่งใช่ไหม
อ่าอีกคนนึง
อ่าอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
กดอีกทีอาม่า
กดอีกทีนึง
ชาชา
เอาแล้วไปแล้ว
ดาริกา
ดาริกา
ได้ไม่ดูก่อน
ไม่ฉันทิชาฉันทิชา
ไม่มันยังอยู่ตรงกลางอยู่
ฉันทิชา
สันติชา
สันทิชา
เขากดกันเป็นคู่
อ่ะ ต่อไปเป็นเป็นเป็นซอง อันแรกเป็นของเอ อันที่สองเป็นของแหม่ม
ทำไมก็ก็กดยังไงก็กดเจ้าของกดเลยสิ
ใครจากอันนี้ใครกด
ให้ให้หมองกด
ไม่ไม่ให้เจ้าของกดเอง
ไม่ไม่
อ่ะเหรอเจ้าของกดอ่ะ
เลย อันแรกมันของเอเอได้เบอร์อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจ็คพอต แจ็คพอตแจ็คพอต
แจ็คพอตออกนี่วงแตกเลยอะนี่
เบอร์สี่
เบอร์สี่
อ่ะ แจกก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อย อันนี้คือกล่องสุ่มห้าร้อยนะคะ
ของผมเนี่ย เหนือกว่าพิมพ์ลี่พายเยอะ
อย่าเพิ่งเปิดสิอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเปิด
อันนี้เบอร์สี่นะครับ
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวก่อน
รับมอบ รับมอบ
เปิดเลยไหม
เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
อ่ะเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
อืม
อุ้ยเท่าไหร่
อืม
ห้าพัน
ห้าพัน
อ่ะ ใครมาถ่ายแบบหน่อย
เข้ามาหนูพูดเนี้ย
ป้ามาถ่ายมา
ดวงเขามา
อันนั้นอยู่ตรงงอกไง
มามามา
อ่ะคู่คู่
เออ
อ่า
ต่อไป
ไม่ไม่ ถ่ายถ่ายถ่ายเป็นวิดีโออยู่ไง
ถ่ายถ่ายนี่ด้วย
เดี๋ยวไหว้ก่อนนะ
เนี่ยสุภาษิตสุภาษิต
เราจะต้องกดดวง
แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตแต่ว่ามันต้องไม่สามก็แปดนี่แหละ มันต้องมีอะไรกับเบอร์นี่
เบอร์สอง
ไหนดูสิ
แหละ
ไหนดูสิ
เบอร์สอง
อ่าถ่ายวิธีรับมอบ โยโยรู้ใช่ไหม
อันนี้เบอร์สอง
เฮ้ยเหมือนจะบางๆ เหมือนจะบางๆ
อ่ะเปิดดู เปิดดู
โอ้ยมือสั่นเลยอ่ะ
สามพัน
อ่า stop ก่อน อ่า
แม่กดสีขาว
รอบสอง
รอบสองนะคะ
อีกสองคน
โบเดนโบเดนโบเดน
อ่า ถ้าได้รางวัลใหญ่ก็โอเค
อ่ะ
ใคร
นภาพรโอ้เกือบโมเด็มแล้วเกือบโมเด็มละ
นภาพร อ่า เกือบแล้วนี่นภาพร
กด remove ฟ้าสีฟ้า
อันนี้เหรอ
อ่า
อ่า แล้วกด
อ่าแล้ว
อ่ะ
shuffle
ฮะ
shuffle ก่อน อ่ะ
อ๋อสลับเหรอ
โอเคเรียบร้อย กด
อ่ะอีกทีหนึ่ง
แล้วก็กดตรงกลางอีกทีมาอีกที
แม่กดเบาๆ
อ่ะ
อ่าดาริกาดาริกาดาริกา
นภาพรปะทะ ปะทะใคร
นะคะ
น
น
น
ภัส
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 โอ้ยนภัสออกแล้วเว้ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกดเลขต้องเลขอ๋อให้
คราวนี้คราวนี้ต้อง
อ่ะให้แม่
เจ้าตัวให้เจ้าตัวเลือก
ให้ให้อาม่ากด
ให้เจ้าตัวเลือก
เอามากดก่อนนะมากดก่อน
แป๊บนึงนะ
กดเลยกดเลย
ทำอันนี้ให้ก่อน
พี่โมล็อกล็อกสเปคได้ป่าวะ
โบมของนภาพรล็อกแจ็คพอตไว้เลย เดี๋ยวเอากลับบ้าน ได้ปุ๊บห้ามใครเข้าใกล้อาม่าเลยนะ
เออถ้าได้ปุ๊บเพิ่มก็ไปนวด
เราไม่ เราไม่พูดภาษาจีนก่อน
อ้าวมากด
อ่าอันนี้ได้เบอร์อะไร
ได้เบอร์อะไร
กล่องสุ่มเบอร์
อ่ะมา มา
อ่ะดูนี่โย
โยโยอย่าปล่อยพี่รุดนะ
ดูนี่โย
เบอร์หนึ่ง
ดูโยดูโย
อะไรไม่ต้องมาดูเยอะเลย
อานภัสมากด
แล้วนี่ใคร
เอ๊ะเรามอบก่อนหรือว่าเรากดก่อน
มอบก่อนมอบ
มาก่อน
ไม่
ก่อน
มาก่อน
นี่ใครได้
มอบก่อนมอบก่อน
อาม่าไง
อาม่าอ่ะ
เอามาได้เหรอ
ใช่เบอร์หนึ่ง
มาได้เบอร์หนึ่ง
เอาป้ามา
อ่ะ
ไม่ต้องให้มาเดิน
เดี๋ยว
ระวังสายระวังสาย
เออเดินเดิน
อ่า
ไม่ต้องยืนอยู่นี่ยืนนี่ยืนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัมถอยนิดนึงก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
อามาอามาอามา
อ่าเบอร์หนึ่งหนึ่งสองสามโอเค
เบอร์หนึ่ง
แกะเลย อุ้ยต้องนับ เอ้าอุ้ยอุ้ยทำไมปึกใหญ่ทำไมปึกใหญ่
อุ๊ย ทำไมมันหายไปไหน
สองพันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหวานหน่อย
สองพัน
โอเค
เดี๋ยวจะลองแบบนี้บ้างเผื่อมีได้เดี๋ยวเผื่อมีเพิ่มมูลค่า
เฮ้ยพัด
อ่ะ
ไปเอากระเป๋าตังค์มาดิ
อ่ะนภัสกด
เอาพัดมาอ่ะลุกลุกลุก
ชนะบัสไง
อ่า
ไม่อยากดูเลย
ดูดูไม่โยดูไม่โย
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามดูหน้าพี่ ดูหน้าแม่ก่อน
เสียใจ
ว่าไม่ใช่เหรอ
เขาเราไม่ใช่อ่ะ
เออ
ไม่ไม่แน่แม่เขามีสับขาหลอก
อ่า โอเค
มาดูซิ
โอ้ย
เฉลยเฉลย
สูงใกล้ๆสูงใกล้ๆ
เยอะ
เยอะ
อุ้ย
สี่พัน
เอ๊ะ
โอ้ ย
ยังอยู่ลูกยัง
เอ้ย
ยังอยู่
อยู่
โอ้ยแม่ แม่ก็เกินไป แม่ก็เกินไป
เหลือกี่คน
เอาโมไปยัง โมยังเอ้ย
เดี๋ยวสี่
เหลือสี่
อ่ะรอก่อนนะ รออีกชั่วโมงหนึ่งนะ
ครึ่งค่อยว่ากันเนี่ย
หลังนะ
หัวห้อย
อ่ะ อันนี้สุ่มครั้งที่สามนะคะ
อ่ามา มา
สุ่มครั้งที่สามกดเลย
ตืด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 อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว นาฬิกาแน่เลย ใช่ไหม
นาฬิก
ดาริก
ดาริ
า
า
กา
อ่า
โธ่ เออไอ้พับ
เอาเชือกก่อน
อ่ะ
หน้ากออีกที
อ่า
ให้ทายนะ เป็นพับ
แล้วไม่ใช่เขาคิดพับให้เขาเจอกัน
โมเด็มทางนั้นก็ต้องโมเด็ม
ได้
เออ
ยัง
อย่าง
ยัง
ไม่ไอ้พึกเว้ย
ลึก
พึก
เอา
อ่า เป็นพลึก
เฮ้ย เราวัดกันไฟกันมา
พึก
อ่าให้
พึกกับ
กับให้แม่โยกดก่อน
ใครกดก่อน
แม่โย
ให้ให้ลูกกดก่อนเด้
อ่ะ ลูกก่อนเลย
อ่าได้
ไม่เหลือแล้วพับเอ้ยพับกับโมเอ้ย
กิมอย่ารังแกเด็กอย่ารังแกเด็ก
รับรอง
เจ็ด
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 เจ็ด อ่าเจ็ดเดี๋ยวนั่นก่อน รับก่อนเลย
ไปรับเลยรับเลย อิมเงียบเงียบๆไป
หนึ่ง สอง สาม อ่า แกะเลย
รีบเลย
เว้ยรีบเลยเว้ยโอ้ย
อือโอ้ ย
มันหนาจังวะ
สี่พัน
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวค่อยดูคนนี้ แล้วนะจ๊ะ
นะ
รอเลยนะจ๊ะแปดพันนะจ๊ะ พี่โมอดจ้ามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าทางของจิมเป็นตัวบอก
กิม มาเดี๋ยวรอดู
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
จะรอ
มีห้าร้อย
อย่ามาใกล้ เดี๋ยวดวงเสีย อย่า
จิมก็ไปโดนแล้ว
เฮ้ยเอาเดี๋ยวดูมุมกัน
โอ้ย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 
ยังยังยังไม่หยุด ยังไม่หยุดเบอร์แปด
หยุด ดูท่าก็รู้แล้วว่า
กิมเล่นกิมมีอะไรหรือเปล่า
กูบอกว่าไปสลับสองแล้ว
เขาเขา เขาจะแพ้ดวงเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้ไม่อยากให้เลยไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นอย่างนี้เลยอะ
โยโยไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่หมองเขามีเปลี่ยนซอง
ยังไม่อะอะไรวะ
เอา
อะไรอะ
โอ้ไม่มีอะไร
นั่น
เบอร์แปดเหรอ
อ่าพรุ่งนี้กินเป็ดปักกิ่ง
เบอร์แปด
ไหนวะ
เอาหายไปไหน
เข้าบ้านหายไปแล้วอะไร
นับนับนับสิ
อ่ะ ยิ้มยิ้มยิ้ม
คนเราก็อย่างนี้แหละนะดวงใครดวงมันสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ต้องมี ต้องมีนะ ในนอกในนอกแน่
เงินทองไม่รั่วไหลนะจ๊ เอาแย่แล้วอารมณ์ไม่มีอารมณ์
ดูหน้า อันนี้ อันนี้คนที่เหลือกับของใคร
มามามา
กับพับ
ปั๊บครับ
มาหมุนมาหมุนมา
ป๋าคะแจ็คพอตอีกรอบนะคะป๋าคะ
โดนแน่
ป๋าคะ
ป๋าโดนแน่
โอ้โห
ป๋าหมดตัวเว้ยป๋าไม่เหลือ
เฮ้ย นี่ไง
เอามาหมุนมา
ป๋า QR code ไหมคะ รับเงินโอน
เฮ้ย เดี๋ยวเรามีหลายรอบ จับต่อเลยไหม
อ่ะ จับต่อเลยป่ะอ่ะอ่ะ
หมุนหมุนแรกเลย
เข้าไปสู่
หมุนแรกเลยอยู่สองคนละ
อ่ะ ให้ให้พับหมุนก่อนไม่ต้องนั่นแล้วไอ้พับหมุนก่อน
ที่เหลือก็ของโม
อ่า
อ่ะ
เบอร์ห้า
อ่า ของโมหกอ่ะ
มามายืนคู่เลยยืนคู่เลย
อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอ่ะไป
มอบคู่
เขาเรียกว่า
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้ไม่เป็นคนสุดท้ายเหรอ
เขาเรียกว่าแพ้ทาง บอกแล้ว
อ่า ขอบคุณครับกูด้วยขอบคุณครับป้าปาอ่ะแกะดู
ไม่มีทาง
เฉลยเฉลย
อ้าวโม
เท่าไหร่
สาม
สาม
ครับได้เท่าไหร่
สองพัน
เอา
เฮ้ยใช่ที่ไหนดูใหม่
เนี่ย
ได้เท่าไหร่
สองพันหนึ่งร้อย
โอ้ยเติมเห็นเห็น
ได้เท่าไหร่นี่
สองพันหนึ่งร้อย
ไม่ใช่เหรอ ไหนสามพันหนึ่งร้อย
เอ๊ะ
ได้เท่าไหร่
สามพัน
เฮ้ย ใช่ดิ
เอามาหมดกองเลยเหรอ
โก
อ่ะ
โกโกโก
ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่พัน
ได้สี่พัน
กูทางนี้กู
ได้เท่าไหร่
นี่ไหวสวยๆด้วย
ทุกได้เท่าไหร่
หมดได้ไหนแล้วเนี่ย
สี่พันเท่ากันทุกคน
พี่มอง พี่มองรอบแรกไม่มีเติมอย่างนี้บ้างอะไม่เติมบ้าง
สี่พันได้คนละสี่พันกดทีแรกแล้ว
ใครออกกดนะ
แล้วไงต่อ
พอสมมติชื่อใครออก
ก็กดต่อ
คนนั้นก็มากด
อันนี้เป็นของขวัญรับปีใหม่
ต้นปีไม่เกี่ยวกับ
อ่า รับต้นปี
แจกทุกคนแจก
อันที่แล้ว
อ่าโอเค
ทุกคนไหมแจกทุกคนไหม
คนเดียว
เฮ้ยรางวัล
คน
เหลือ
ใหญ่
สุดท้าย คนสุดท้ายได้รางวัล
ใครจะเป็นคนออกคนแรก
แย่ละ
เฮ้ย
เอาให้มันขึ้นก่อนเดี๋ยวมันยังไม่
เฮ้ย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 
ยังไม่เด้งเอาให้มันเด้งก่อนเอาเด้งละ
เฮ้ย ยังยัง
บอล
วันนี้
โอ้ถ้าเอาคนแรกได้เลย
ถ้าเอาคนแรกได้ที่โบได้แล้วนะ
โอ้นี่มันดวงกดนะเนี่ย
อ่ะ
ลอง
มามามา
กดต่อ
อ่ะ โมเด็มหายแล้วใช่ไหม
เขาเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวลูกแย่ละแย่ละไปเอาโมออกโมกด
อ่า
one two three
เฮ้ย
กินสีอะไรวะ
กิม
ไม่ใช่
พับ
ครับโอ้โห
อะไรนะ
อ่ะพับมากดพับ
พับออกแล้วพับออกแล้วพับกดพับกด
ให้พับกด
แล้วมันส่งมาเรื่อยๆอ่ะ
ร้องไห้ปุ๊บ โอเค เอามามามาดูเร็วเออเออ
อ่ะ อ่ะใครจะบังใครจะบัง อ่ะ
ลุ้นว่ะ
แม่เลย
แตกยังแตกยัง
มันต้องไปพร้อมกันสองคนนี้
แตกแล้วแตกแล้ว
ไป
แตกแล้ว โย
โย
ไม่ไม่
โยเสียไม่เชียร์แล้วโต๊ะ
พอดีใช้ชื่อโย ถ้าใช้ดาริกาอาจจะได้
ไม่ใช่ โอ้ยมันขัดดวงกันจะฉันมา
เดี๋ยว ลบออกก่อน
เอาใครดีวะคราวนี้ใครดีวะ ใครดีวะเห็นเล็งก่อนอันนี้ไหม
โหยเร็วตื่นเต้น อ่ะ ปิดก่อน
อืม
กูรู้แตกยังแตกยังแตกยังแตกแล้ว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 
แมม
เอ๊ะ
โอ้ย
เฮ้ย เรากำจัดไปได้สองแล้วเว้ย
โอ้ยเราเหลือเราเหลือ โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ยเงียบมากเลย
แมม เชื่อแม่เลย
อย่า
อ่า
แมม
โอ๊ย
อ่าเหลือใครเหลือนภัสกับ
เหลือนภัสพึก
สองคนเหรอแบ่งกันไหม
สองคน
ใช่
อ้าวมาล่ะ
เอามาด้วย
ไม่ไม่ได้ใส่อาม่า
อ่ะสุ่มใหม่
อะไร
ไม่เอาส่งใหม่เลยนะ
เออ
สุ่มใหม่นะ
เอาส่งใหม่เลยนะ
ไม่ไม่ทำอะไร
ของขวัญปีใหม่
เมื่อกี้ปีที่แล้ว
กด
อันนี้ปีใหม่
เอาใหม่ไหม
ไม่ใช่ปีที่แล้วแล้วทำไม
อันนี้ของขวัญปีใหม่ไง
อันนี้อันใหม่อ่ะ
อ๋อถามดูจะเอาไง
เอาไงอ่าอ่าอ่า
มีรอบสองได้ไหมปลอบใจ
อ่ะ
เฮ้ย
จะดีเหรอ
อ่ะ เฮ้ย
เอาให้อาม่าด้วยไง เอาไว้ว่าไงสองคน
รอบสองรอบสองรอบสอง
อ่ะอ่ะอ่ะทำไมเอ้ยเอ้ย
อาจจะวัดไหมจะจะวัดไหมวัดไหมสองคน
ยังไงก็ได้เอาใหม่ก็ได้
เอาไง
เอารอบนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอบใหม่ก็ว่ากันใหม่
อ่า
อ๋อมีรอบใหม่ด้วย โอเค
อ่ะ
มา
หมายความว่ายังไงเล่น
กดก่อน
เมื่อกี้
อ่ะมา
อ่ะ
เหลือสองคน
โอ้ย
ไม่ใช่ใครออก
เมื่อกี้เขาออก
แป๊บนึงมันติดชื่อมันติดกันหมดเลย
เองกดดิ
แต่เขาไม่มีแรงถ่ายแล้วเขามือสั่น
อ่ะ
รับไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่งจะแบ่งกันไหมนี่สองคนคนละครึ่งไหมหรือว่าก็เดียวเดียวๆเลย
แบบ
เฮ้ย
ให้คิดเอานะ
กดก่อนนะ กดก่อนนะ
กดกด
เออ
เอาคนละครึ่งหรือว่าใจ
ไม่ไม่ก็คือ
จะเอาคนละครึ่งหรือว่าจะเอาวัดเอา
อ่า
ก ดไปแล้วอ่ะ
กดไปแล้วอ่ะ
วัดไปแล้วเอาวัดแล้ว
เอาก่อนยังไม่หมุนยังไงยังยังไม่หยุดไงยังไม่หยุด
เอายังไม่มีใครเห็นไง
เอ้ย ไม่มีใครเห็น
ยังไม่หยุดตัดสินใจได้
อ่า เอาไง
อ่ะ
วัดแล้ว
อ่ะ
เอาไง
เอาไง
อ่ะ
เหี้ย
คือเอาไง
แล้วแต่วิทยาพัฒน์
เออ
เอาคนละครึ่ง
เอานี้นะ อ่า ตามนี้นะ อ่า ใครออก
อันนี้คือออกใช่ไหม
เออ
เอ้ยอย่าเพิ่งอันนี้คือคนที่ไม่ได้
ใช่
ใช่
โอ้โหไม่ได้
ไป พึกออก เหลือนภัสคนสุดท้าย รับมอบ รับมอบ
ไม่รู้เท่าไหร่นับเอาเอง
มันจะเยอะไปนะลูกดูหน่อยลูกมันจะเยอะไปไหมลูกแม่ว่าไม่ควรนะโหพี่
เขาแม่ไหมเนี่ย
โอ
หนึ่ง้สองสาม
เชี่ย
โอ้ ย
โห
เชี่ย
โอ้ย
มันจะเยอะไปแม่เลยลูกจ๋า
ไม่มีแรงล้างจานแล้วนะยายหม่อง เดี๋ยวล้างน้ำเปล่าแล้วก็ขึ้นนอน
แม่ลูกช่วยละ
เออนภัสนภัสกับโยล้างจาน
เอาเอาว่าไงอันนี้ อันนี้สุดท้ายอาม่ามาเอาไหม
เอาว่ามาด้วยเอาอีกรอบ
เอาอีก
เราเพิ่งนับไหม
นะ
อาม่านั่งก่อนเชิญนั่ง
มานั่งเอาเปลี่ยนจากคลิปแล้วเอาใส่ชื่อใหม่
คนได้ชื่อออก
อันนี้อันนี้รอบรอบชดเชย
อันนี้นี่คือ
รอบสุดท้ายแล้ว
ใครชื่อใครคนนั้นออกไม่ได้นะ
รอบสุดท้ายแล้วนะ
กี่มั่งโมเด็มเหรอ
จิมอ่ะ
เอาจิ๋มออกคนแรก
เออ
ใช่
ใช่ครับ
เออ ก็ออกแล้ว
ให้พับมากด
อะไรวะเฮ้ยพับอะไรวะใช่ไหมพับ ไม่ได้ลุ้นกับเขาเลย คือความฝันแต่
อ่ะปิด ปิด ปิด
เลขที่ออก
โอ้ยตื่นเต้น
ใครวะ ใครวะ
โอ้ย โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะกำจัดใครลูกเอาเอหรือพี่โมเดี๋ยวต่อไป
แป๊บหนึ่ง
ผมจัดอาม่าก่อน
เอามานั่งนิ่ง
อ่ะ ปิด
โอ้ยลมเย็น ลมเย็น
อ่ะ ใคร
อ่า แตกแล้ว
เอ๊ะ
อะไรวะ
โห นี่ล็อกสเปคกันเลยนะเนี่ย
ๆ เราเหลือคนเดียวเอาเหลือคนเดียว
โอ้ยเราล็อกสเปคเลยนะเนี่ย
เซ็ง
โยโยโย
ไม่ไม่
โย
เออโย
ไม่อันนี้
โ
โย
ไม่
โย
ย
ไม่ไม่คราวนี้ขอ
โย
ได้ไปแล้ว
โยโย
ไม่ไม่มั้งเอามา
อาม่า โอ้ย อาม่า ออก
เอามาออก
อาม่ากด
เหลือใครบ้างนี่
เดี๋ยวเด็ก
เหลือ
เหลือนี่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 โย
สามคนแล้วก็โย
แม่แม่คนดีๆ
อ่ะปิด
เดี๋ยวลืมดูว่าสีตัวเองสีอะไร
เปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีรู้สึกมันสลับกันไป
ไม่มีไม่มี
เป้ง
โอ้ยโมเด็มชัวร์
โอ้
อ่าฮะ
เหลือใครเลย
เอาได้
ผู้ท้า
เนี่ยเหลือสามคนเนี่ยดูดิ
อีกอ่ะ แล้วได้อีกอ่ะเอาไม่ได้เลยเหรอสอง
โอ้โห
ผู้ท้าชิง
โอ้ยสู้ดวงเขาไม่ได้จริง ๆ
เออ ให้เขา
เราได้คนละสองเลยก็คือไง
ผู้ท้าชิงเว้ย
ให้เขา
เออ ต้องให้เขาแล้ว
พึกไป พับนภัสไป แม่รอแม่ไว้ เอาแม่ไว้ แม่สมควรได้แม่เหนื่อยทั้งปีโอ้ยเฮีย
เออโอ้ยเหลือสองคนน่ะดูดิ
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
อันนี้แม่พี่แหม่มพี่แหม่มหน้าตาคนให้ผิดหวังอย่างแรง
โอ้โห นี่สองคนนี่ได้ไปทั้งรางวัลใหญ่สองรางวัลยังจะเอาอีกเหรอ
เอาดีๆลูก
อ่าหารสองอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่อ่ะคือกด
นี่แม่นะเว้ยนี่เรื่องนี้มันไม่มีแม่ลูกจริง
ไปเพิ่ง อันนี้อันนี้
ๆ
อันนี้คือได้หรือไม่ได้ ชื่อนี้
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
ไม่เอาชื่อนี้ได้ดีกว่า เอาชื่อนี้ได้
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เออเปลี่ยนอันนี้ไง
มา
เอาชื่อนี้ได้
ชื่อนี้ ชื่อนี้ได้นะ
เออ
อ่ะมาละ
โจชัว
ไปเลยสามสองหนึ่ง
อุ้ยเรียกป๋าอะไรป๋าอะไรนะเนี่ย โอ้หนึ่งสองสามโอเค โอ้โห ไหนไหน แม่เกาะเลย อุ้ยแหมแหมแหมล้างจานด้วยนะ ไปชนะล้างจานเลย
เหลือคนสุดท้ายล้างจาน โอ้นี่เมื่อกี้ได้เหลือคนสุดท้ายได้เลยเนี่ย
อะไร ใครให้เปลี่ยน.